สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีจังหวัดศรีสะเกตบอจสัมบายดีสบายดีครับผมสวัสดีพี่น้องศรีสะเกตทุกคนเด้อพี่น้องชาวศรีสะเกตทุกคนตอนนี้เขาอยู่เขตอำเภอผู้สิงเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดศรีสะเกตนั่นเองบ่าวแจอำเภอผู้สิงครับผมนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อบ่ยบอจเป็นต่างอำเภอบ่อจต่างอำเภอต่างอำเภอของต่างจังหวัดอีเลยนี่ทางงงงบอจบไปแล้วต่างจังหวัดของประเทศไทยนะะฮนี่คือจังหวัดศรีสะเกตนี่คืออำเภอภูสิงว้านะ บอเอรจับจะเบิ้งตรงหน้ามอเอรจับเขียวกระจีเบิ่งเสาใบไผไ่ที่โอ้โหงามลายเลี้ยงสายลายงามพี่น้องเลยเรียงสายลายมอเตอร์จับเลี้ยงเป็นแถวพี่น้องอ้าวพี่น้องครับวันนี้สีผ้าบอเอรจับครับไปทางไรเนี่ยสิออกผ้าผ้าออกไปถนนใหญ่ถนนเรียกเส้าซีมอเอรจับแต่ว่างผ้าบอเอรจับมาเบิ่งถนนหนทางในหมู่บ้านในเขตดอำเภอผู้สิงสกอนสักเกอรบมอเจับพี่น้องนี่คือวิถีชีวิตบอเอรจับเอ้ยเจ้าเบิ่งนี่ บราจบขึ้กับบ้านเบาแจ๊บปะโอ้ต่างกันหลายพี่น้องต้องยอมรับคอนี่ว่าต่างกันในเรื่องของถนนหนทางพี่น้องเอ้ยฝุ่นนี่บ่มีเลยทางนี้โอ้จากสมาสร้างว่ะฝุ่นไปเสื่องไปใส่เด้ฝุ่นพี่น้องกับนีอยู่เด้มีอยู่เด้ไปใส้รถแลนคือบุควันเด้บ่โบ่เนี่ยโอ้เบาแจ๊บรถไปทางนาเฮานี่กับบุควันเลยกับบุควันะนี่แหละต่างนะจังต่างบ่าะกนถึงเรื่องฝุ่นบ่ฝุ่นเดียวไม่รถแลนบ่เอ้าเบาแจ๊บห้อง ข้าต้องบอกในสิ่งที่ดีบอจับโอ้นี่กับบอให้ฟังอะนะโอ้บอให้ฟังในใทยบอจะเบิ้งนี่ประเทศไทยต่างจังหวัดประเทศไทยเป็นแบบนี้โอ้ทนนก็ดีบอจับเอ้ยไฟก็มีมีไฟทางแล้วไฟผมไปทุ่งหน้าก็มีเในบอจับประเทศไทยบอจับภูว์ทนเฮ็ดดีขนาดนี้จำเป็นบอบอจะบปะถ้าในความจำเป็นเพื่อก็บจำเป็นแล้วพาภาษีประชาชนเพื่อก็จำเป็นอะไรโอ้เนาะ เป็นการหมุนเวียนหมดเล้วจรงไหมหมุนเวียนแหล,ละก็คือเป็นการตอบตอบแทนภาษีของประชาชนที่เป็นห้ามาอะไรเป็นใช้จ่ายไปก็ต้องตอบแทนมาโดยการสั่งสาปัตนาใหาป้ประชาชนเป็นได้รับประโยชน์สิ่งที่ดีทั้งซี่บ่ทั้งซี่เลยบอจับบ่นะอุ้ยไฟเพิ่นเบิงบ้งบ่เบิงบ้งเบิ <ไฟ S 2> <ม>้งเบิ้งไฟถนนนี่บ่ไฟถนนหมู่บ้านเนโโพิ่นนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่นะบ่อจับนะเห็นบ่อจับตื่นเต้นแห็นกลัวเบาหมู่้ครั้งแรกเนี่ยโอ้บ่เบาเลยเนาะบ่อจับบ่ได้เคยมาได้นี่ไง เป็นชาหมู่บ้านนะพ่อั้นะเพราะหมู่บ้านเจ้าเห็นนันใช่อำเภอบ่ะดิเจ้าเห็นอยู่ตัวเมืองบ่ะดิโมเมนต์ได้หนึ่งกับกับอำเภอบริจาคชุมชนตัวเมืองนี่ยเนี่ยนี่พวกนี้มีหน่วยงานเพิ่นยังดีได้บ่ิจาคนี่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 บ้ิกานส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนกยูงไปดองเอ้ยนะสวัสดีทักทายพี่น้องทั้งสีสเกตบ้านนกยูงน้ำเด้อบริจาบพากันมาเห็นมาสัมผัสของจริง ของจริงครับพี่น้องน้ำประเนาะครับอืมจากบัางหินน้ำประแจผู้ซิงแหลก็จะเป็นคู่คันโอ้ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคู่คันเอาเพิ่มติ้กันหน่อยไหมแหลกกับบ้างหินพี่น้องสร้างซีสเกตเอพี่น้องเนาะโอ้โหับสบายดีทุกคนเด้อเอาถามนอำประอีกเนี่ยไม่เข้ารู้สึกงน้ำประแจเมื่อในพิกานอยู่กรุงเทพเนาะครับและในออกมาต่างจังพัดแบบนี้ครับชดชื่นบ่ชดชื่นแจ่มใสพี่น้องเอ้ยย้อนยังคือนออกยังสั้นต่างจังหวัดนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะบอบเนาะ คือไอ้ในเรื่องของเสียงรถเสียงยังสีน้อยกว่าในกรุงเทพแล้วกัในเรื่องของมลพิษมั่นใจเลยว่าต่างจังหวัดมีน้อยหาเลยทั้งมีกะเนาะเป็นอากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบายบริสุทธิ์ชดชื่นโอ้ปลาหนั่นเคุนบ่ปลาหนั่นเออกระมังต้นจริงมาจับเนาะอุ้ยกระต้นไม้จะาบงต้นไม้ที่ต้นยางนานี่เพิ่มเติมต้นยางต้นสะแบงบอใช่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 อยู่ทุกที่เลยนะในจังหวัดศรีสะเกตนี่ ไปทนเจ้า,า,จาก็เห็นบาคือต้นย้อ,อมคือมันีคือมัอนิย้อมราบๆจับหร่มีพวกซุกหลายโอ oh, ้หลายหลายเห็นเป็นเห็นต่างจะมาปีกไทยหลัลา <c oughs> ลัลาทุกคนเอ้ยนะตอนนี้ที่าผ้าบางแจ๊บออกจากมุบานี่แล้วไปถนน <c oughs> มาเลเซีย <c oughs> <c oughs> ไปสองสี่วันวนี่แมร์ทาจะมุ่งหน้าไปกันทะลักโอ้ไปกันทะลักซีเจเกตพึ่งอันนล้บางแจับครับผมนะจะเบิ่งตี้วิถีชีวิตมีความซุกหลายอยู่บ้านบางจ๊บว้าวสุดยอดนี่นี่นี่ป้ายบมู่บ้านก็ชัดเจน โรงเรียนโรงเรียนหน่อยโรงเรียนบ้านนกยูงพี่น้องโอ้ครับผมจะเบิ่งที่่อแจ็บตอนนี้แดดแคร์เกตแดดแคร์แกะมองเห็นทุ่งนาเก็บเกี่ยวกับพานไปแล้วพอแจ็บเอ้ยสีสเกตตามปลายบอกข้างครับผมตอนนี้ใกล้ใกล้จะมีหน้าฝนแล้วพอแจ็บใกล้จะสงกรานนต์เี่ยจะมีฝนตกแล้วอ๋อครับจะมีดอกขุนบานสีเหลืองเหลืองเนี่ยสีเหลืองอนะพอแจ็บนะจะเบิ่งที่ระพอแจ็บนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้อมูลใบบ่มีเนี่ยบ่มีได้ต่างจังหวัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือถาถาถาข้นกรุงเทพมันสิบอกว่ากัปบรรน,นอกกัปบรรน,นอกบบว่าโบ้ค่อยจะยินนะเฮ้ยอ,อ,อันนี้คือบ้านนอกต่างจังหวัดของประเทศไทยหรือเ่าครบว้าวบ้านนอกแต่ว่าสีเรีลขนาดขนาดบ,บ้านนอกอันนี้นี่บาวบว้บาบูเด้ตอนที่บาโบ้เห็นงานอยู่กรุงเทพมีอ่ามีเพื่อนเราคนอมีคนต่างจังหวัดกันามาครับโอ้ยสิุดยอดกับบรรน,นอกแล้วว่าสันโอว่บาเพิ่นว่าเปิดนี่ว่าเพิ่นว่าหน้าอังซี่เด้ชขนาดบ้านนอกเพิ่นว่าเดี่ยวดีๆจะเบิ้งถนนมาแท่จะเบิ้งถนนตัวบาโบ้บาโบ้ นี่แหละบรรยากาศต่างๆในต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ยต่างจังหวัดต่างอำเภอของประเทศไทยมันเป็นแนวนี้เลยพี่น้องโอ้มีต้นตาลมาโบฮะโบกล้องมาโบจับได้หรือบอดมันก้องมาจับได้บอดจับจับได้ต้นทานเนาะอยู่จังหวัดไหนก็เห็นอยู่จังหวัดไหนก็มีเน่ยครับเจ้าเบื้องถนนที่ไหนนี่บอดจับหมู่บ้านนี่เนี่ยมีมีมีไหลทางพร้อมมีเส้นแบ่งจราจรพร้อมาจับจเานเตือนพร้อมเจ้าเบื้องที่ไหนน่ะ ่ะเวลาเราพันออกมาพันพันออกมาปวดผ่าดิพันจะเบิร์นสายบอลแล้วก็ชะลออุ้ยบ่ลจ๊บปุ้หูสุดยอดเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นชะลอโลดๆน่ะรถใหญ่ขนาดนี้บาดนี้บ่ลจ๊บสิได้เห็นถนนมาเลข24 24บ่ถนนใหญ่บ่ถนนใหญ่ถนนหลักเลยบ่ลแจ๊บถนนนี้ก็คือว่าเป็นถนนโชคชัยเดชอุดมบ่ลแจ๊บโชคชัยเดชอุดมแมนเมนเมนเมนท่ามาเชื่อมต่อไปอุบลแล้วเชื่อมต่อไปถนนอ่าที่จะเชื่อมต่อไปฝั่งลาวปากเซได้หรบ่ลแจ๊บโอ้เดชอุดมนี่เหมือนอำเภอนึงที่ชื่อว่าเดชอุดมบ่ แมนในเม่แม่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดบุรีราชธานีครับเดชอุดมที่เบาจะครับผมนี่คือถนนหมายเลขสองสี่โอ้เฮกมากันใหญ่โลนอว่าจจะโลนหลักเห็นมอเห็นมอจะเห็นมอซีเลนปรับโดดเหรอซีเลนสองฝักฟังก็กลางถนนก็เห็นโดดเห็นได้อสองเลนอ่ะก็กลางถนนเห็นได้อีกสองเลนเห็นมอเห็นมอโมนี่คือว่าได้หลายสิ่งหลายอย่างในการเดินทางในเบาะจับครับเนื่องความเพลิดเพลินนะความสนุขและวิถีชีวิตของชาวบ้านที่พันอยู่กันแบบโอ้โหพวกต้องการเรียกรล่งียงเลยครับ รัฐบาลบม่ได้แถลงว่าทุกอย่างเลยว่าจะเป็นการเฮ็ดเกษตรหาตลาดไทยหาเม็ดพันธุ์หายปลูกไายหาทุกอย่างพอแช่ประเทศไทยนี่เพิ่นมาสร้างได้สิ่นอย่างมารองรับอีกงหากในการกระขายเมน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 ประชาชนอยู่ดีกินดีและกัการลักเล็กขโมยหน่อยการจดจำกุญแจกรรมกับสินหน่อยลงเมนคนมีรายได้ทุกคนมีอยู่มีกินเนาะแมนแลครับขโมยลักไปเพื่อยยังมีหน่อยดิโอ้ครับผมอันนี้มีหน่อยที่บาดเจ็บ ่าเขาจะมุ่งหน้าหันอวยกดไปทางอุบลเที่บ้านที้พ่อเจ็บอุบลบ้านที่เมนที่ตรงที่สุดที่ตรงที่สุดบอจับเข้าสู่สนุนหลักพี่น้องกว้างบ่่่ใหญบกว้างใหญ่มอนซ้อนบ่มอนซ้อนมอนซ้อนยังไงสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องสะอาดหูสะอาดตาเห็นเลยเอาบอแจ็บนี่พี่น้องอยู่ทั้งบ้านทั้งติดตามบอแจ็บอยู่ตรงนี้เขาเบิ่งคลิปนี่บอแจ็บกัดซวยบอกแม่ยซวยที่บ้านเนี่ยมันเป็นยังไงนี่ถนนเป็นแบบไร่งามบ่อย่างนี้กับมาไปครับกัดดี อันนี้ป่าวแจ๊บขอสื่อถั้งนอกคนบ้านเฮาป่าพี่น้องบ้านเฮาเนาะที่ได้เห็นสิ่งที่ป่าวโบป่าวแจ๊บเอามาถ่ายทอดมานำเสนอให้ทุกคนเห็นอันนี้คือภาพจริงเสียงจริงกับพี่น้องเอรืทีวีป่าวแจ๊บและป่าวโบเอามานำเสนอให้เห็นนี่คือความสวยงามของถนนประเทศไทยซึ่งสิ่งที่เราเห็นเลยในขาถนนเพินกะส่วนล้าเลยนะคือฝุ่นแดงๆที่ผมมีพี่น้องอ,อันนี้คือเรื่องจริงเลยก่าเรื่องขยะทาว่ามีบบาเล็กๆไน่นอนจริงๆนะทุกคนน้แมนว่าทุงพลาสติกเต็มทางถนนขาวจานผ่านน้แมันเลย บ้านเพลินนี่เพวกผู้เพิ่นมาเก็บด้วยด้วยจิตใจสมดุกของแต่ละคนในการที่จะรักษาความสะอาดน้ำกันโดยบททีมสาสายเดี๋ยวนี้บอกหรือว่ามีมีหน่วยงานมาเก็บอันนี้บวกผู้กันเนาะแต่ที่ผู้มันสะอาดเนาะอันนี้ที่เราอยากสื่อถึงเราทุกคนเนาะแล้วก็บเราอยากให้มันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นในบ้านเกิดนอนเฮาด้วยความหักบ้านเกิดน้อนมาบูโอ้โหคือว่าเอาอยากให้บ้านเฮาเนี่ยเอาประเทศไทยนี่ถามไป็นโครงมาหน่อยนึงนี่เป็นตัวอย่างเนาะ ได้เห็นกันง่ายๆใน,นเรื่องไรบ่บ่เอ้ทางซันบ่เหี่ยวนั้นแล้วอ๋อบา่าวแจบเอิอยนะถามบา่าวแจแบอันนี้บา่าวแจบลองนับเสาไฟบพวงนะั้นอ้ยบ่าวโบ่จะสั้งวาไป็นที่นับครบเสาไฟเพิ่นเอา้านับนก็ได้ฉันบ่บนับได้แล้วมันมันมันสิบบัเบิดแล้วเอ่อถูกบนเทปใบไลายคัทเอาเอาเอาครับยาเมกยาอ่วนยะครับโบ่อ้ยบ่เมกออนซอนอีลีบนถนนไงอูที่สุดกองการออนซอนถ่าถนนเปรียบเหมือนเสือสักใบหนึ่งสักผืนหนึ่งเนาะ ม่วนผับได้บาแจ๊บจะขอยืมเพิ่นไปใส่สักปีเนื้อโอ้มันสิใไ้จังพ่เนาะโอ้ยเพิ่นไ้คั่นมันม่วนได้ผับได้บ่แจ๊บแบกกลบบ้านขอใส่ปีหนึ่งยืมไป้ดีกว่านี่เอ้าส oh, <my> ิถาจางจ,จอีกเดี๋จะออนซ่อนอีอย่างกัแค่ถนนธรรมดาของคนไทยคือถนนนี่เปรียบเสม,มือนหน้าต่างของบ้านเมืองเลยนะบาโบ้โอ้ก็แล้วแต่ที่เดินทางมาจากประเทศไทยเนาะออกจากสนามบินปุ๊บจะเห็นถนนเลยอัน oh. ดับแรกถนนนี่นำทุกคนไปสู่ความเจริญพอ ถนนนำทุกคนไปถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุดถ้าน,นนดีถนนนำทุกคนไปสู่การค้าการพัฒนาที่เร็วที่สุดเพราะการเดินทางสะดวกสบายโอ้แนวนี้ไดบ่าวโบ่ได้อ็จะเป็นของถนนแน,น่นอนจำเป็นที่สุดจะบางทนจำเป็นที่สุดเลยทางถนนน,นี่แล้วบา่าวแจบถนนประเทศไทยนะแต่เนื้อออกไทยนะบา่าวแจบครับบ่าวโ <นะ S 2> บถนนดีเบิร์เดยครับก็บบจะมันซ่อนเลยแกบ่าวแบสงสัยว่าเพิ่เอาเงินมาซ้ายมาเห็ดแต่จ,จริงจริงบ่าวแจบเองก็ เคยสงสัยมานานแหละห mm. ลายรั้งหลายคนจนพาคต mm. oh, oh, ั้งคำถามถึงจากทางช่องของบ่าบยเองบ่กวจบเองก็มีเอฟซีพามาตอบให้บึงให้กะทายของใจคาใจระดับหนึ่งแต่เฮากับบริหูลึกซึ้งขนาดนั้นเนาะเพิ่นก็บอกว่านี่เกิดจากภาษีของประชาชนโอ้และก็เป็นการสะท้อนผลงานของผู้ที่รับผิดชอบที่รับผิดชอบภาษีประชาชนนั่นแหละเอามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่อนเดี๋ยนั่นไน เอาเจะตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนมาครับเอฟซีบางคนบ้านบาโบ่ดี่มันถามมาเอาเพิ่นเอาเงินมาใส่เอาเงินมาใส่เอาเงินมาใส่นใสถนนกับผู้พังไปผู้พังไป,งไปงเงินบาโบ่จะเถื่อวะโอ้เงินมันเป็นการต่อยอดในความในในความคิดของผม,มจัะนะอ่าเอาเพิ่นคือการต่อยอดการสร้างสา,าัานาเพิ่นคือการต่อยอดเพราะว่าสร้างปีนี้หนให้ประชาชนได้ใส่ได้สะดวกสบายเนาะการค้าขายคล่อง เงินค้ำกำลังไล่มาประชาชนก็เสียภาษีเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นเสียภาษีเพิ่มขึ้นงบประมาณมากขึ้นังี่มันเลยบวเบิดบาทที่นี่หมุนเวียนไปมาตลอดภาษีประชนั่นคือว่าโอ้นี่คือคำถามอะไรครับเป็นคำถามเรือทุกคำถามทีบ่าวบัวามนี่ล้วนแล้วแต่เกิดจากคอมเมนต์หรือว่าข้อสงสัยเพราะฉะนั้น Icana, ฝ่ายเอ็ zat, มซีคนไทยเนาะเพราะว่าบางเชื่อบางเราบางคนกับกสงสัยบางบางคนได้น่ามาสงสัยอะไรถามสงสัยอลไรอย่าเอาไปวิจารณ์จริงทีเขาสงสัยเพราะฉะนั้นการเดินทางนี่คือบางคนก็บาจะไปมากเลยเรียนดูได้บ้าจบบครัผมแมินได้บ้าจะแบบนี้นี่นนนี่งถนนประเทศไทยบ้าจดย่อประเทศไวียดนกจากถนนเส้นนี้นะบ้าจบนะยังมีอีกถนนเส้นหนึ่งที่เชื่อมต่อไปหนองคาย โอ้ถนนอิจฉาภาพโอ้ม no ิตรภาพผู้คันกิยอย่างดีนะบ่าวแจ๊บผู้ไม่โคราดออกไปผู้เชื่อมฮอดน้องค่ายไปเลยบ่คุณแล้วแต่บบอกว่าเส้นนี้เนี้ยเส้นนี้โอ้เส้นนี้ไปอุบลคือเส้นนี้ก็เชื่อมไปฮอดชายแดนเหมือนกันโบรชานีมีถนนอีกเส้นหนึ่งเชื่อมไปอีกเนี้ยโอ้นล้วบ่าแจ๊บนะนี่คือสิ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊เห็นสิ่งที่อยากพาบ่าวแจ๊มาเบิ้งเบิ่งเราจะเบิ่งมันสะอาดตาเหลือเกินบ่โอ้มันสะอาดตาเหลือเกินที่บ่าวแจ๊เห็นตอนนี้นี่วุ้ยเจ้าเ้อเกินไปเดี๋ยวนี้ เจ้าเบิ้งจะเห็นจะเห็นบ่อไอ้ถุงพลาสติกขาวๆเต็มขางทางจะเห็นบ่บ่อเห็นบ่นี่แหละบ่าวแจ็คบอกว่าสะอาดตาเดึงดันในตอนนี้ดินแดงๆจะเห็นบ่บ่เห็นเจ้าเห็นควันยังบ่ไอ้เป็นฝุ่นเกาะหน้ารถเจ้าเห็นบ่อบ่อเห็นบ่เห็นบ่เห็นนี่ก็บ่เห็นแรนข้างหน้าเจ้าเป็นซิปคันนะบ่ผูคือบ่ไงง่องแน่ฝุ่นคือบ่ไงง่องแน่โอ้ยอันนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งดีที่เราเปรียบเทียบคือสิ่งดีเนะพี่น้องเครับที่เราเปรียบเทียบให้เกิดความบอดี เทียบให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครับผมแมนแมนแมนแล้ว่าจบนะครับนะเรียบเทียบแบบนี้ถือว่าอว้ยพี่น้องเอ๋ยนะเอาเป็นแบบยางนี้ครับแมนเอาแบบยางทีนีแน่นอนครับมาจับนะครับนี่เห็นอย่างสี่บาจับตื่นเต้นบอโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เราเวลาเห็นตื่นเต้นมาจับแสดง่าตื่นเต้นแบบไหนโอ้พี่น้องถนนถนนถนนนันสวยงามถามันจะอีกนี่ครับเมื่อสีแสงกืองแกลงเอาบ่ถ่ามันออกจาก ขังได้นะพี่น้องความตื่นเต้นความดีใจความอยากได้อยากมีมั้งใชไปพี่น้องเลยที่มันออกมานี่มันแนวนั่นไนแต่เขาเห็นแต่เขาก็เดือดระะอ้อนอพรา่อยากได้เด็นนุทุกคนอาจจะคิดจิตกระใจม่ออกนะถ้าอยาก<อ>ได้แบบนี้อยากมีโอ้โหสมมติเจ้าเห็น่อยมูขังบ้านเจ้านี่เพื่อนขังบ้านเจ้านี่นมีอ่ะรถมอไซค์คันว้ำนี่เ<อ> <ๆ S 2> จ้าขี่จัรยันใจเจ้าเต้นตึกๆว่าเจ้าอยากได้ลรไม่ก็ต้องอยากได้เนาะแนวสิ่งที่ดีก่อนมาจะนั่นแหละพี่น้องนั่นแหละ นี่บอแจับครับนะบางรทอาจะมีมีคอมเมนต์อาจาอจะมาว่าบอจ๊บเดบอวเวอร์ว่าวเกินจริงบอก็นี้แหละทุกคนครับบอลแจ๊บเวอว์ก็ให้เบิ่งเอาภาพจากคลิปโดของบอลบอนี่แหละว่ามันเกินจริงหรือบปอรหรือสิ่งที่อยู่นี่เกินที่บอจ๊บเ้บอว์อีกอสิ่งทุกคนเห็นนี่อาจจะเกินที่บอจับเบาอีกในความสะอาดในความสวยงามในความจริงที่สะทอ้อนมันอาจจะเกินกว่าที่บอจ๊บเดบาอีกนะ ฝากเบื้องนั่งนี่มาจำนี่โอ้เบื้องที่ล่ฝากเบื้องที่เลยครับนี่ลงจากถนนลาดยางครับต้านนาศี่หยักไฟแดงเป็นถนนคอนกรีตเนี่บที่เราเคยอ่ะว่ากันอับ่อโบเนาะเป็นคอนกรีตเห็นบอกเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความทนทานมีความแข็งแรงมากกว่าถนนลาดยางเพคุนว่ะเอฟซีผู้ลอ้ฟังเด้บอโบ่าสันบวแมนครับแล้วก็เป็นระยะยาวพอสมควรจากช่วงฝั่งนี้เห็นบอก เบิ้งเอาไปหรองเบิ้งเอานะครับผมนี่คือสิ่งที่บ่าวบวกกับบ่าวแจ็บได้จากการเดินทางเนะี่ยทายทอดเรื่องราวเอาไมา้พี่น้องเบิ้งเนี่ยบ่าวแจ็บแต่พี่ก็สงสัยว่าเป็นหยังคือมักทายถนนแต่คนเล่าเลยโอ้ฮะถนนนี่ก็คือมันบ่ซินสุดมันลายเนาะบ่โบเนาะเข้าไปถ่ายแทบจะโบซ้ำก็เลยไปถ่ายถนนนี่ก็ยังมีอีกมากมายความสวยงามเพิ่นเฮ็ดอยู่ตลอดเด้เพิ่นสร้าง ความสวยงามการพัฒนาเบือนอยู่ตลอดเขาเห็นเขาก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตลอดมาที่นี่ mm hmm. มันก็อยากถ่ายอยากเอาสิ่งนี้ไปฝากทุกคน oh. ที่มีโอกาสกดเข้าไปเบิ่งชมคลิปวิดีโอของบ่าวโบและบ่าวแจ๊บ oh. ใหญบ่าวโบอยญ่เห็นน้ากันทั้งสัน้นมอวแมนครับจะเบื้องจะเบื้องบ่าวแจ๊บ,บ,จบ,บ,บเบสาไฟหุหน่นเหลียงรายไกลสุดลูกตาพี่น้องโอ้ย oh. oh. hey, บ่าวแจ๊บเปิดกลางคืน,นเปิดเป็นไฟ ลายิบลายับยาวเป็นสายเลยนะบาจ๊บเหมือนดอกไม้ประดับข้างทางบาบูยังคืนแต่ให้แสงสว่างที่สดใสบาวโอ้ยบาจ๊บเอยบาจ๊บสุดยอดบาบนี่แหละคือสิ่งที่บาวอยากขอบคุณประเทศไทยครับได้มีสิ่งดีๆให้วกเขาหนึ่งนำเสนอเรา่ออยู่แล้วบาบสิ่งที่แบบนำเสนอแบบนี้บาจ๊บนำเสนอแบบนี้อาจจะมีคนบางคนอาจจะมาบาจ๊บคนที่สร้างบาจ๊บกราบขอไปัลนะครับ แต่อเจ็บสิบอกคุจังไหนก็อย่างที่บอกบอกเจ๊บบอกเนาะก็คืออันใดก็แแรกแต่ทีความสวยงามบอกเจ็บยืนยันด้วยคลิปวิดีโอแต่คําพูดของบอกเจ็บเพิ่มด้วยอัธรรตเลวก็ความรู้สึกลึกๆของบอกเจ็บด้วยในนั้นบอกจะบบอกตรงๆเนาะทุกคนเนาะอาจจะโปรชอบผมหมักแต่บอกเจ็บกกราบคอไยหากเป็นคําพูดได้แล้วแต่เหตุใหคนเบื่อคนชมนั้นผมพอใจนะบอกจะบกราบคอไฟทุกคนเนาะบอกเจ็บกราบผมีมยังว้าวไม่ยังโกรธแต่ว่าขอโทษท่านั้นเอง

อเราจับเอ่ยนะฮะเดี๋ยวบาบูสุภาพบรจะไปเบิงเขตปัญจีกันทะลักอีกเรเอ่ยนะมีที่นี่กับฝากคันชม่นใบเพล็กเท่านี้เนาะทาไหนที่มากและชื่นชอบเนี่ยในการนั่งสนอกของพวกเราไปเรื่องคนไรเป็นกันลังใจเราไปแน้วเนาะสนับสนุนพวกเราโดยการบอกตข่าวโฆษณาเพื่อเป็นแนวทางในการคลิปตอต่อไปซิงเนทีบูดีข่าวเนทีบูดีเนี่ยกับต้องขอโทษขอไปน้ำพุท่านนณที่นี่นะเราจะเนาะสวัสดีเดือนนี้บราจะสตอรี่ชีวิตสบายดีสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย